โอ้ พาข้าวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดพาข้าวเนาะ ลงไปถวายเนาะ นี่ก็สิเป็นต้นเนาะนี่ ต้นสามต้นเนาะ
เฮ็ดต้น โอ้ หมวกอันนี้ก็ได้
หมากไม้หมากส้ม ของหวานของคาว
มันแล้ว
ยังนะ หมวกบ่ หมวกกับยังอะนะแม่
เป็นหมวก หมวกกับ
เกิบ
กับเกิบกับส่งเสื้อ ส่งเสื้อ หลายแนว
หลายแนวหลายอย่างเนาะ ลงมาฮอดวัดเนาะ มันที่ห้อยแล้วนี่
หมอจะกินบ้างนี่นะ ละลายเลย ละลายเลย หมดอยู่ดอก หมดยาคนละ
แล้วเนาะ
บ่ได้เอาน้ำใส่กระดิ่งบ่
เอาไปถวายเนาะ
อ่ะ ก็เฮ็ดแล้วแต่หงนี่
เว้ย หยาดน้ำอยู่เถอะ อยู่ในต้นโพธิ์เนาะ หยาดอยู่ในเทิงวัดแล้วเนาะเมื่อกี้นี่ เด้อ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่สุคนเนาะ ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตีบสาวดีสาวลาวอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อสาวตีบในมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศยามสวยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวตีบก็ได้มาแต่ตลาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปซื้อเครื่องซื้อของเนาะ มาเฮ็ดพาข้าวเนาะ พาข้าวถวาย หรือว่าสังฆทานเนาะ เฮ็ดให้พ่อเฒ่าเนาะ พ่อเฒ่าหรือว่าตาของสาวตีบเนาะ ที่เพิ่นเสียไปหว่างหนึ่งนี่เนาะ สาวตีบก็สิได้เฮ็ดแล้วก็เอาไปถวายเนาะ อยู่วัด แล้วก็เฮ็ดต้นแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลังจากที่สาวตีบไปซื้อเครื่องซื้อของเนาะ ซื้อของหวานของคาวพี่น้องเอ้ย ก็มีหลายอย่างอยู่เนาะ แล้วก็สิได้ลงไปเฮ็ดให้เพิ่นเนาะ อยู่วัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลงไปถวายเนาะ ว่าเฮ็ดพาข้าวเนาะ แต่สาวตีบก็ยังบ่ได้เฮ็ดบุญนำเพิ่นหรอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ได้เฮ็ดพาข้าวก่อนเนาะ บุญศีลก็ยังบ่ได้เฮ็ด เพราะว่าสาวตีบก็ยังบ่ได้มีเงินมีคำเนาะ ก็เลยยังบ่ได้เฮ็ดนำพ่อเฒ่าเพิ่นเนาะ ก็เฮ็ดสังฆทานพาข้าวไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยสิเป็นจั่งใดก็ไปรับชมรับเบิ่งกันเลยเนาะ ถ้าสาวตีบเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย นี่เนาะ กำลังเตรียมเครื่องเตรียมของอยู่เนาะนี่ ซื้อเครื่องมาหลายอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ เตรียมเครื่องเตรียมของอยู่นี่ ข้าวต้มมันนี่เนาะ นี่ก็หมากไม้ นี่ ผู้เฮ็ดก็หลายคนอยู่เนาะ นี่ มีหลายอย่างอยู่
หลายอย่าง
โอ้ พาข้าวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดพาข้าวเนาะ ลงไปถวายเนาะ นี่ก็สิเป็นต้นเนาะนี่ ต้นสามต้นเนาะ
เฮ็ดต้น โอ้ หมวกอันนี้ก็ได้
หมากไม้หมากส้ม ของหวานของคาว
นั่นแล้ว
ยังนะหมวกบ่
มันจะหิว
หมวกกับยังนะแม่
เป็นหมวกกับ
เกิบ
กับเกิบกับส่งเสื้อ
โอ้
หลายแนว
หลายแนวหลายอย่างเนาะ
หลายแนวหลายอย่าง
กำลังเตรียมเครื่องลงอยู่
กินน้ำเลืออยากเนาะ
<laughs> กินน้ำทานน้ำบ่
กินอยู่นะกินเลยหมากนี่ก็จนเบิดเลย
กินมากินเลย เอาผ้าอันนี้ผ้าบ่เฮ้ย
อิ่มแล้วเลย อิ่มแล้วเลย
หมากนี่ผ้าบ่มันบ่ลง
มันใหญ่ติ
มันใหญ่ผ้าก็ได้
ผ้าก็ได้สิเป็นหยัง
ผ้าไปยืมเอา และไปล้างก่อนลูกผ้าเสร็จกระตุกนี่มันมีครบเลย
ฝาดแล้วก็ผ้าเอามะม่วงใส่เลย
เอาลงไปใส่เพลง
หลายอย่างอยู่
หลายอย่าง
แกงไก่พร้อมเนาะท่านน่ะใส่
แกงไก่
มีแกงไก่มีข้าวปุ้นมีน้ำหวาน
กระปุ้นน้ำหวาน ต้มขนมมีเบิด
ข้าวต้มขนมมีครบเบิด
ครบเบิด
ข้าวเข่าเนาะ
กินเด้อ ตัวนี้เป็นกินเด้อกินกิน
เพิ่นให้กินอันนี้
มีไปไม่ได้ห้องบ่เห็นเลยมะม่วง
เอาลงไปใส่ผ้าเข่าเด้อ
วันนี้เขาเลี้ยวสงกรานต์เลยเนาะเดี๋ยวเขาเลี้ยวแล้วเขา
แม่น
เขาลงขาย
มาขายเขามาขาย
คนขายยังบ่หลายบ่
หากคนขายไม่ได้หลายเด้ไปตลาดนะคะยังปิดห้านอยู่
เออบ่หลาย แม่นนะ
แม่ ผ้านะ
หาหยังก็หาซื้อยากเด้
พาไปเสี่ยงแล้วลูก
ผ้าไปเพียง
หาซื้ออย่างยากเพราะว่ามัน
เอ้ยบ่มีไปไม่ได้ทั้งที่ได้ทำบ่เลยมี
แม่น
มื้อ
หาซื้อยากเพราะว่าเขาเจ้าลิ้นสงกรานต์เด้
เออยังดิ่นยังเมื่อยยังมึน
หากมื้อนี้ยังใครอยู่เขาเซาลิ้นแล้วมื้อนี้
ยังบ่ได้หาเครื่องขายสิ
แม่น ใช้เป็นงี้หมอเนาะ ปุ่นน้ำหวาน
เต็มแนวกระตูนเพื่อจะใช้ถ้วย
โอ้จะสิกินได้ยาเนาะบาด
กระโตกกะกระโตกกันใหญ่สุดซำนี้ได้ไปถามห้านใดกะ
ใบใหญ่กว่านี้บ่มีบ่
บ่มีหักเพราะว่าห้านเขาบ่ได้เปิดหลายเด้
เออ
ห้านเขาเปิดน้อยผัดมีแต่ซำนี้ถาม
ใบใหญ่กว่านี้สักหน่อยใครอยู่
คำตะกี้ว่าอยากได้ใบใหญ่กุนจังน้อยว่ะ ไปถามห้านใดกะ
อันนี้ใช้ถ้วย
พอแต่ซำนี้
ไปเลย
น้ำหวานพุ่น
ชาวนิงบ่
นอนอยู่บ่ตะกี้
บ่ไปบ่ไป มามาพี่มาพี่เดี๋ยวจะไปใช้ตู้ใช้หยังไว้พุ่น
มันสุกแห้งเด้อ
บ่เออว่าอย่างนี้กินบ่แล้ว
ใส่ตู้เย็นไว้มันซ้ำเด้
กิน
จำบ่
ยังเตรียมอยู่
เอออันนี้ใส่ผ้าขาวบ่
นอนนิ่ง
อันนี้ก็ใส่ต่างหากมาทำเองถ้วย
นิ่ง ใครอีกล่ะ
มาลงผ้าขาว ไม่เปียกนะครับ ไม่ ให้ข้าวต้มด้วยค่ะทำ
เด้ข้าวต้ม
มาเอาน้ำเป็นยา
บ่ไปเลยอย่าไปเฮือนเดียวเลย
ของหวานของข้าว
เออ
11 โมงตอนเที่ยงเนาะ
พอบอก ถ้วย
เดี๋ยวนี้หากับ
อันนี้จักมุ้ยค่ะ
10 โมงยัง
ตัวใหญ่นี่ชองแล้ว
ลองแล้วพอบอก ยำไรยำไรเนี่ยเขาโคงเขา
ลงไปกระเตง
กินแต่ห้องน้ำเขา
โอ้ยคือหวานแท้เนาะหมกแตง
<laughs>
เมื่อกี้เอาเนี่ยหรอวะครับ
นี่แล้ว
คือหวานแท้วะติ
หวานแท้หมกแตง เมื่อจะมามือเข้าเนาะ
กินตัวน่ะ ไม่หมักตอก
ยังกระปุ้นเนาะคำ
ปุ้นน้ำหวานอะไรใช่บัด
ปุ้นกับน้ำหวานเด้น้ำหวานกัน
ให้หนึ่งเด้อกินแล้วคำเด้อ
ลงมาหอดวัดเนาะมันทีห้อยแล้วนี่
กินแล้วนะ มอยจะกินบ้างนี่นะ
กำลังเตรียมอยู่เคะ เคะใช้ถ้วยตัวใดถ้วยน้อยบ่
ที่ใช้ถ้วยตัวนี้ก่อน
ถ้วยใหญ่ก่อนเนาะ
เขาใช้เป็น ใช้ตัว
หวานคือใส่ตัวนี้ใส่ถ้วยอันนี้ อันนี้ใส่แกงไก่
นี่น้ำนี่
นี่
นี่บ่
เออ ทำใส่ผ้าเพนเนี่ยเอาถ้วยตัวนี้ ถ้วยอยู่ตรงนั้น
ใส่แตงตัวนี้แล้วก่อน แตงใส่ขาตัวนี้เนาะ เป็นแตงคาเฟ่นะ จงไว้เนี่ยละอันนี้อันคาเฟ่ น้ำบานใส่ถ้วยเนาะ
ถ้วยนะ เจ้าลงมา
ตัวนึงใส่เพนตัวนึง
ใส่เพนกับใส่ผ้าขาว
ใช้ถ้วยใหญ่บ่
ใส่ถ้วยใหญ่หัว ใหญ่มันก็คิดตักหัวเก็บเป็นก้อน เก็บจุ่มใส่กัน
นี่เนาะ
ใช้
แกงไก่ ข้าวปุ้น
มังไหม้เนี่ย
น้ำหวาน
ใส่คาเฟ่นะ
กำลังเก็บหมังไหม้ใส่เนาะ
สองถ้วยเป็นไก่เป็นไก่นี่เด้อ
ใช้ถ้วยก็ได้ถ้วย
ใส่สองถ้วยก็ได้เดี๋ยวย่างอยู่แกงไก่นะเอาลงมาส่งถุงพวกไงเนาะ
นี่ใส่แม่หมังไหม้ เอามาใส่ในน้ำมันนี่บอก มา
นี่เรากำลังเก็บใช้อยู่
เอาข้าวปุ้นมาใส่ บางมันไม่ได้ใส่นะครับไม่กระตุก
ใส่แม่บาง
ใส่เลย
นี่ แกงเนาะ
ใหญ่กระตุก
พี่น้องเลย
ทาดีเนาะมันทา ละลายเลย ละลายเลย มันกี่เรามันยากคนแหละ
แล้วเนาะ
ไม่ได้เอาน้ำใส่กระดิ่งบ่เห็น พอมีน้ำนี่รับจุดน้อยครับ อันนี้ แม่มันก็มีน้ำได้
ใช่ไหม นี่อยู่บ่
นี่เนาะเพิ่นกำลังลงมาเนาะนี่
ถุงยาง
ให้ถุงยางกินบ่ บ่เห็นบ่ครับ
ถุงยาง
เอาคำมา เอาเลยครับไม่เคยเอาเลย บ่ได้ไปสั่งเลย
บรรยากาศแดดแห้งเลยพี่น้องเลย ตอนเที่ยงเนาะพอดีลงมาถวายพระเขาพ่อแม่พี่น้องเลย แดดแห้งเนาะว้าตัว นี่เนาะแต่งแล้วแล้วเนาะ ท่าสารวัตรเนาะ นี่ เอาไปถวายเนาะ
ก็เฮ็ดแล้วแต่หงเลย คันว่ามันนี่ว่าบ่อื่นนี่แล้วว่าคนว่าย่านว่าเพิ่นไปพุ่น มันเข้าใจผิดเลยยากเฮ็ดได้เฮ็ดไป ถ้าเพิ่นแล้วก็ว่า ได้ เกิดกับส่งเสียกับหมวก กับผ้าขาวไปแล้วปะเลยอันนี้ค่ะ
เนาะถวายเขา
ม่วงเกมแดงข้างหวานอยู่เลยข้างในมันเป๊ะๆ
มาแต่ไทยพุ่นเลย นี่เขาชงมาแต่ไทยพุ่น
ในแซ่บเนาะ
หักเบิดใดมือวันคานบ่ได้มีใด
บ่ได้ทันลงมือ
บ่ทัน
ซื้อตลาดใหญ่ได้
ตลาดใหญ่เลยคือตลาดใหญ่เช้านี่เข้าไปเช้า
ตลาดนัดน่ะบ่พอกัน
บ่พอ
พอนะบ้าน
โล15,000
นี่เนาะหลังจากถวาย ผ้าเขาแล้วเนาะสิมาหยาดน้ำพ่อพี่น้องเลย หยาดน้ำอยู่เถอะอยู่ในต้นโพเนาะ หยาดอยู่ในเทิงวัดแล้วเนาะเมื่อกี้นี่ เด้อ นี่เนาะหยาดน้ำแล้วเนาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เป็นเวลาประมาณ เที่ยงกว่าเนาะตอนนี้เนาะแดดแห้งพี่น้องเลย สติก็สิได้เมื่อแล้วล่ะพี่น้องเลยเมื่อหากินข้าวก่อนบัดนี้เนาะ จากถวายแล้วแล้วก็เนาะ จังใดก็สำหรับคลิปนี้สติก็สิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเลยก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามเป็นกำลังใจให้สติเด้อในคลิปต่อไป ถ้าสติว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยโอ้ย สบายดี